อ่าสวัสดีครับวันนี้ก็เป็นแมทชิง การ์ดที่สองของร้านการ์ตูนพี่พงษ์นะครับ ประจำวันเสาร์ที่สิบห้าเดือนกพปีหกแปด เฮ้ยเป็นเลื่อนกล้องตามพี่หน่อยดิ ระวังหล่นด้วย มา บัดดี้ไฟท์ nd นะครับเริ่มจากทางซ้ายของทาง YouTube หรือว่าทางขวามือของ
สวัสดีครับ
Facebook Mark Zuckerberg
สวัสดีครับกล้อง
ชื่ออะไรลือ
กล้องครับ
ชื่อกล้องสหรัฐนะครับเอาอะไรมาเล่นครับ
ดราก้อนไอฮะ
ลองชนลอง ดากอนไอนะ
ดราก้อนไอ
ละอายมาก
ไอฮะ
เฮ้ย
นี่
มาเจอกับบังลีฟไอ้ลีฟเฉยๆไม่มีบังครับ
สวัสดีครับ
ลีฟอะไรมาเล่นครับ
คาตานะดาร์คเนสครับผม
บังเนสเก่งไหม
เออได้ครับได้อยู่
มันมันหมายถึงเองอะเก่งไหม
โอ้เก่งอยู่แล้วเฮ้ย
เอ้ยอวยกันทุกตัวมึงร้านกูเนี่ยไม่มีการถ่อมตัวนะครับ
ถ่อมไม่เป็นครับ
มาเดี๋ยวเราจะเล่นเกมเดียวนะครับเสร็จแล้วเราก็จะแข่งแวนวีแวน แวนดีต่ออภัยกันสลับ เอาไปเลื่อนขาซะงั้นขามันตั้งดีแล้วมึงแค่เลื่อนซ้ายขวาใช่ไหม
มันเห็นไม่ครบครับก็เลย
อ่าดีดี จัดไป อ่าแล้วก็โยนลูกเต๋าเป่ายิงชุบ
ยิงชุบ
อ่า
ผมได้เริ่มก่อน
เฮ้ยครั้งนี้ชนะ
ฮะ
มันงอไง
ฮะ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
กูลำเอียงยอกยอกยอก อย่าลืมกดโค้ดกันนะครับวันนี้
เริ่มเกมเก็บสอง สุดแกง
อ่าคนที่ฟังไลฟ์
มือแบบนี้
ฟังไลฟ์อยู่ทาง Facebook นะวันนี้วันที่สิบห้านะครับเดือนกุมภาพันธ์วันที่สิบห้าที่ลดกระหน่ำ summer sale ทาง Shopee นะพี่กำลังไลฟ์อยู่นะครับพี่ไลฟ์หลายที่เลยอะ ไลฟ์แบบลดราคา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลดสูงสุดหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ยี่สิบ เปอร์เซ็นต์ลดสูงสุดพันหนึ่งโคตรเยอะ
Let the Let the fact คณะนักนักเน็ต
ทุกวันที่หนึ่ง
นาย เอาเลย
จั่ว
วันที่สิบห้าแล้วก็วันที่ ยี่สิบห้าครับจะลดแหลกลานอย่างนี้แหละ
ชาจั่ว
แล้วก็ถ้าผ่านวิดีโอของ Shopee ก็จะทุกๆวันที่สี่ของเดือน
เซต ทำอะไรไหม
ไม่ทำ
อย่าไม่ลงวันซ้ำนะสอง สอง สาม สาม สี่ สี่อะไรแบบเนี้ย
กดเทคแสดงวิชานินจาเจ็บไร
เอาเลย
จั่ว
และใครที่จะอุดหนุนพี่นะครับในในคลิป YouTube เนี่ยนะครับดูที่ใต้คลิปเนี่ยมีลิงก์นะครับช่วยกันอุดหนุนพี่หน่อยนะครับพี่จะได้มีกำลังใจมีข้าวมีปลากินกาแฟกินทุกวัน ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
อืม
ไปไหนแล้ว
เซต
เอาเลย
แถมไปยังอ่ะ
อื
เอาไปแล้วถ้ามันได้ของแถมแล้ววิ่งหนีไปแล้ว
ม ชุด
มึงรอนานนะ คือเด็กมันรอซื้อของหยิบหยิบให้ไม่ได้เลย
ขอ
จัดค่ายไหนอยู่วิว
กดสกิล ทิ้ง
เอาเลย
เจอหนึ่งจุดสอง
ปิ้นยังอ่ะ ปิ้นเลยก็ได้นะ สั่งรับปิ้นแล้วก๊อปหน้าไว้เลย
ตีด้วยความแรงหนึ่งขี
อืม
ไฟนอล เซต
อืม
ไม่บอก ไม่บอกหรอกคืออะไรอะอยากรู้ดิ
อยากรู้
บอลเอามือถือพี่มาหน่อยบอลมีแบ็คข้างล่างเออเขียวอ่ะ
ฮะนะ
ผ่านเลย
ดอแบบสุดแกร่ง ชันดอ
ขอไปแล้วกูขอไปแล้ว
ไล่ทำได้ไหม
เอาเลย
แล้วก็เอาโทรศัพท์ม่วงมาด้วยบอลอยู่ข้างล่างอ่ะมีป่ะที่พื้นอ่ะ
ชันฮิวจัว
โทรศัพท์ม่วงอ่ะ
เป็นงี้ก่อน มังกรสวรรค์เจ็บสองจัวสอง
ให้วิวมาดิ
เอาเลย
แปะแปะ
แปะ
แป๊บนึงครับเข้าแอปก่อน
จัวสี่
เฮ้ยฮิวซี
เอ้ยฮิวสี่
เอาเลย
เอาสี่
โอ้ยไม่สามารถครับอันนี้ก็นี่
มาเวลาแล้วอ่ะ อุลตร้าแมนทำไมไหม
อืม สองหน่วยสองหน่วย
อื ม
ทำลายแล้วสองหน่วยอ่า
สองสามห้าบอล
ตีแล้ว
โอเคเรียบร้อยครับ
ตีข้าง
ตีข้างใช่ไหม
ใช่
โอ้โหแต่ที่มึงให้สแตมไปก่อนให้เขาลองมึงนี่
อืม ปล่อยเลยดีไหม
ผ่านเถอะอ้าวยัง
เฮ้ย
ปล่อยเลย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 
ผ่านเทิร์น
ว้าวยอมเว้ย
เซนดอ
เมื่อกี้พี่ไปรายงานกี้บอลบอกว่ามีการเล่นผิดอะบอล
ชัดจั่ว
ที่โอเวอร์เดสอะไอโอเวอร์ไดอะเล่นผิดรู้ป่ะมึงให้สแตมเขายังเนี่ย มึงจะค้างทำไมเนี่ยเมื่อกี้มึงบอกที่แมตช์ชิงมึงรู้ว่ารอบรองมันเล่นผิดกันมึงรู้เปล่า โอเค เมื่อกี้รอบรองของโอเวอร์ไดเล่นผิดนะครับถึงขั้นใบแดงกันเลยนะครับ ไป ไปจั่วที่มันจั่วไม่ได้แล้วก็ไปเปิดห้าหาหาของเพื่อไป
ข้อ ข้อสนามครับสองเกต
มันทำไม่ได้เดี๋ยวไปทำแหลกลานเขาจับไม่ได้จับเขาน้องเขาลืม เราไม่สามารถบอกได้นะครับว่าเป็นไอหมี
อืม
อันนี้เป็นนานๆมันมันเพิ่งกลับมาเล่นไง
บัดดี้คอ
แต่ว่าแข่งก็คือแข่งนะ
ใช่ครับ
ไม่มีสิทธิ์จั่วเดี๋ยวไปจั่วแล้วก็ไปข้ามเลยเยอะแยะไปตีแล้วก็ไปเปิดหาของวุยวุยแพ้เลย
บัดดี้ฮิล
ต้องโทษไอ้ลีฟคนนี้ครับมันเพิ่งมาบอกพี่ ตอนที่มันทำอะไรเสร็จแล้วก็เดินมาบอก
ผมไปซื้อมาครับ แบทเทิล
มาเลย
เฮ้ยเอามือออกนิดนึงเอออุลตร้าแมวมึง
นี่นี่นี่
กัน
สองคีย์ใส่บูเล่น
โดน
กันทำไมไม่ตายวะ
จบแหละ
กันมาว่าปืนไปแล้ว
นี่ ชัดดอ ไล่ทำไหมแอดทิวจั่ว
เอาเลย
สุดแก่ง
สุดแกงแล้ว
ทันไหมครับ
บัดดี้คอ
โอ้โห
บัดดี้รอบไหนแล้วครับอ่าบัดดี้อะไรล่ะนี่บัดดี้โอ เอ็น ดี ดิ เอ็น ดี นี่รอบชิงแล้วครับใครที่จะมา
กดเทคจั่ว
แข่งต้องเป็น
ไล่ก่อน
แวนการ์ดภาคดีแล้วนะครับใครที่เห็นไลฟ์อยู่นะครับทางมาร์คเซคันเบิร์กนะครับ รีบมาเลยนะครับมาแข่งร้านพี่ได้แล้ว
โอ้โหโอ้โห
ไอเทนดูไลฟ์เอาใช่ป่ะ
ตีแล้ว
ดูไลฟ์ใช่ป่ะแล้วค่อยมาหรือว่าไง
มาเลย
ที่กลาง
หรือรู้เวลา
อืม
โดด
นี่นะครับเวลาวางไม้นะครับ
ตี
นี่เห็นไหม มันเอารูไม้ขึ้นบนนี่นะ เขียวๆเนี่ยรู้มากเลยเนี่ย เห็นไหมอันนี้มันรู้ว่าเป็นงาน
รับยัง
รับแล้วรับหนึ่ง
ขึ้นมือสาม
สามรอบ
ตีหมดเลย
จะฮู้
เป็นงานแต่แท้
ผ่านเทิร์น
ใช่
สโต
ผ่านแล้ว
คาตาเนะมาคาตาเนะ
ชาโด
เข้าเทิร์นคาตาเนะแล้วครับ
ไล่แบ็คดีเวนเจอร์
เอาเลย
เลือดห้าหน่วยต่ำกว่าไล่ได้หยิบการ์ดไซส์หนึ่งไซส์สองขึ้นมือได้
พูดคล่องแต่อย่าผิดนะครับพี่ อันนี้กูไม่รู้ skill นะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็รู้ในคลิปเนี่ย
เดี๋ยวเขาก็รู้เดี๋ยวเขาก็พิมพ์มาบอก
เดี๋ยวคอมเมนต์น่ะถ้ามันเล่นผิดอย่าด่ามันนะครับเอาพูดคำสุภาพนะครับไม่ต้องสุภาพก็ได้แต่อย่าหยาบ
ใช่ครับ อืม เอาไงดีโน่ บัดดี้ขอ
เอาเลย
โอเค บัดดี้ฮิว ข้อ ข้อมาเจ็บหนึ่งไล่ได้สองเกต มีบัดดี้กิฟต์ง่ายอยู่สองได้ฮิวหนึ่ง
สุดโหด
สุดแห่งยุค เลือดหกหน่วยต่ำกว่าอัลติเมท
เจ็ดเลย
เจ็ดเลไม่เล่นมาไง
อืม
สังเกต บัดดี้กิฟ หนึ่ง โซชาร์ด้วย เกือบ แบทเทิลลิงแอทแทก
มาเลย
สเปกเตอร์สอง
ขึ้นเทค
เอาเลย
แปะ อืม
จบละ
เข้าเถินดอก ชัดดอก ไล่จั่วสอง
อืม เอาเลย
ตำนานราชามังกรใช้ชิวจั่ว
เอาเลย โจขึ้นดีจริงๆเลยเนี่ย
<laughs> คอ
อุลตร้าแมวเอา
อุลตร้าแมว มินิ
มินิ
กดเทคจ่ายหนึ่งเกต
ครับ
หยิบ
โอเค
ชื่ออะไรนะ
เบลซ่า
เบซ่า คอเบซ่า
โอเค
อะไรไหม
ไม่ทำ
โซหนึ่ง บูบแรง
โอเคเลย
แบทเทิล
แบทเทิลเคาน์เตอร์จ่ายเกต โม่สองใบติดมอนเตอร์เลส
ทำอย่างนี้วะ ทำไมทำอย่างนี้
ก็ผมจะทำ
อืม โอเค ตีกลาง
อืม จ่ายหนึ่ง gauge เอ่อทำร้ายแล้วอยู่ต่อ counter attack
อ้าวใครอยากอ้าวคอมเมนต์มาก็ใครเมื่อกี้คอมเมนต์นะ
ครั้งเดียวปะ
ครั้งเดียวแต่เคาน์เตอร์ยังจบ
ภูวนัท
ถ้าอยู่ต่อนะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
ยังเอาไงถ้ามาอยู่ต่อได้โดดเคาน์เตอร์นะ
เอาเดี๋ยวตี
ไปแล้ว
ผ่านเทิร์น
เซโด ชาโด
โอ้โหแมจิกเกอร์กูใหญ่ขนาดนี้ว่าใครขยายวะ
บัดดี้คอ
ใครขยายวะไอ้วิวเหรอ ใหญ่โตมโหฬารในการขยายป่าวะ
อืม
การไม่น่าจะขยายได้นะ ก็เป็นเดวิลแหละ
เลือกเป็นบัดดี้ฮิลบัดดี้เคาน์เตอร์
หักสองร้อย
แบทเทิล
มาเลย
อุลตร้าแมนสเปกเตอร์สอง บูมแมลงดราก้อน
ตาย
จบ
เอาเว้ยเจ็ดเจ็ดเว้ย
จันดอ ชัดดอ เมื่อกี้แบบ
สองใบ
เอาแล้วสองใบกลางไม่มีครับ
อืม
เชตอนลอยเคาน์เตอร์ชาร์จสามเกต
โอเค
อ้าวอ่า
ตีแล้ว
เอ่อ move
ตีกลางอ่าโอเค
เคาน์เตอร์จังเกตก่อน โม่สอง
ปึ๊บปึ๊บอืมแล้ว
บอร์ด
ไม่ติดตีกลาง
ไงเกิดอะไรขึ้น ต้องเป็นอะไรถึงได้อะไร
มอนเตอร์
ถ้าเป็น monster ได้จับเลยกับพี่อะแตกเลย
มอนเตอร์เลเลส
แตกแล้วมึง
สามคี
เอื้อมีอะไรไหม
โล่มังกรดำ
เอ้ยมีโล่มังกร
เอ้ย ตีข้าง
ไปเลย
ผ่านเทิร์น
อะไรวะทำไมยิ่งตีมันยิ่งเยอะวะ
ดอ ชาดอ โอ้ยแย่ว่ะ
อย่าให้อย่าให้การ์ดมันเยอะนะถ้า ถ้ามันการ์ดเยอะนี่แย่นะ ผมผมจะห้ามมันยังไงพี่
มีมือสี่ใบหรือต่ำกว่าเรียกได้อัลติเมท
เฮ้ย
มาแล้ว
ไหนไหนตัวไหนสั่งวะ
เปล่าพี่ประกาศได้เลย
ตัวไหนตัวไหนบอกอ่ะ
เนี่ยพี่คอร์สมัน
ตัวนี้ตัวมันใช่ไหม
ใช่ครับพี่ จ่ายสองเกตครับใช่ครับ
ใช่เปล่า
<laughs> บอดี้คอร์สหนึ่ง กับโซชาร์จ
ทำไมได้
การนี้เมื่อสั่งตีตีทั้งบอร์ด
อุ้ยสุดโหด
มาถึงตี monster อย่างเดียวนะ
อ๋อโอเค
ไม่เกี่ยวกับคนเล่นนะ
ไม่เกี่ยวไม่
ไม่โดนนะไม่โดน
ไม่โดนไม่โดนนะ
โดนมันกัน
ตีมากูต่อยด้วยบอกก่อน
โอ้โห
ไม่ตีหรอก
แย่จัง แย่จังทำให้แค่นี้เอา battle move ไหม
ไม่โม้
มาสั่งตีตีทั้งบอร์ด
กันได้ปะ
กันได้
การกับดักชาร์จหนึ่ง
กันอันไหนอะ
นี่นี่ยกเลิกตีแล้วก็ชาร์จเกียร์
โล
ยกเลิกการตีทุกตัวหรือว่าไง
มันยกตี
ใช่พี่ถูกแล้ว
อ๋อสั่งยกเลิกการตีเลยเหรอ
ใช่ ใช่
ใช่พี่ยกเลิกตีแน่ใจ
แน่ใจนะ
ใช่ครับ
ครับพี่
ใช่
มาอ่านให้พี่ฟังหน่อยดิ
ยกเลิกการโจมตีชาร์จหนึ่งเกต
ครับแค่เลยพี่
ครับ
โอเค คุ้มชิบหายเลยเนี่ย
ใช่พี่เด็กมันเก่งเลย
แต่ว่าต้องไม่มีช่องกลาง
ใช่ ไม่มุมเลย
ไม่หมูปุ๊บทำไม ชัดเหรอ
ว่าไงชีวิตดีวะเนี่ย
ตีได้ทีเดียวเองเหรอ
ใช่พี่
ตีแล้ว มีโซกาด
มี
อ่ะเปิดกลาง ยกเลิกโซกาดทำลายสามขี
ตึกตึกตึก
สอง
สะตกลงเท่าไหร่วะ
สองสองสอง
สองนะ
อาโซ
ไปผ่านแล้วสอง
แซนดอ
เงินออกยังไว้แทน
ออกเลย
ชาโต
นึกว่าไม่ออกอยู่มึงเลย อะไรวิว
เรือฮันหนอตันกว่าแบ็ครีเวนเจอร์
เฮ้ยเอาเลย
ออกออกแล้วจะหมดแล้ว
หยิบกัส ใส่สองใบ
กดให้แม่ไปแล้ว
ไงดีเนาะ
ใช้นี่ไป
มือนายสามใบ หยิบบัดดี้ก่อนแหละขั้นตอนแรก
แล้วก็สั่งพวก อันนี้ไป น้ำมันปลาที่เป็นแคปซูลให้พ่อ
สักนัด
เอาอะไรบอล
โจโจ้ภาคสี่เล่มสอง
เอาขึ้นมือ
ไม่มีเกณฑ์สิ
<laughs> เดี๋ยวก็มี
มันอยู่ในถุงไอ้เช่มันเรียงไม่หมดหรือเปล่า
บัดดี้คอ
เจอไหม
มีถุงอยู่ข้างล่างอีก
เลือกเป็น
น่าจะมีโจโจ้เล่มสองไม่น่าขาด
บัดดี้ฮิล
เฮ้ยหรือสองขาดวะ
ข้อ
ขาด
เจ็บหนึ่งไลท์สองเกต
สามก็ไม่ได้ขาด
บัดดี้กิฟง่ายสองฮิวคืนหนึ่ง
นะใครเก็บอะบอล ของ พี บี เอส อ่ะ
ฮะ
การ์ตูนของ พี บี เอส อ่ะ
มันหยิบอยู่
อ๋อไอวิวไอบอลหยิบอยู่
ตีไหมวะ
มีมีสักมีสาม
เจ็บหนึ่งไลท์ แสดงแปะ
มึงหยิบกี่บินอะ
บินเดียวบินเดียวบินบินบนสุด
จัว
มันหยิบบินเดียวไอวิวไม่รู้ที่อยู่ตรงไหนอะ
อยากจะร้องไห้
ใครเก็บแยกไว้
ฮะ
ใครเก็บแยกของ พี บี เอส
มันเก็บแยกไปมันหยิบมานะโรงเรียนบ้อง
โอ้ my god
ครับ
สวัสดีครับ
เอาไงชีวิตดีวะเนี่ย อืมแต่ละตัว เรือหกหน่อยต่ำกว่าอัลติเมท
ไม่เกี่ยวเหรอ
มันทำได้แค่นี้
เรียกฟรีตลอดเลยนะโอ้จ่ายค่าคอร์สเยอะว่ะ
คอร์สเยอะพี่ โซชาร์ต
มึงโซช้าไปทำไมวะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่
มันไม่มี
มันบังคับอ่ะ
มันไม่มีตัวให้มีมีโซ โซกาดเลย
อืม battle
ห้าพันห้าพัน
มาวันเคาะหน่อย
สเปกตรัมเท่าไหร่
สอง
สองเลยเหรอ
ใช่แค่สองเอง
ไอเนี่ยมีไหม
ไม่มี
กัน
โอ้ไม่กอดลดขีมาอ่ะตีข้าง
ปล่อย
โอเค
ผ่านนะ
final
โอเค
set
อืม
แล้วนะคิดก่อน
ต้องจ่ายคอร์สปะ
บ้าบ้าบ้าแป๊บหนึ่งกำลังคิดอยู่ใช้เพียงวะไม่ใช้เพื่อความปลอดภัย
อืมโอเค
จบเลย
เดี๋ยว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 เอาโอ้ยมันประกาศแล้วจะให้มันถอยหลังมาอย่างนี้แสดงว่ายอมแล้วโอเค
พี่
อ่ะเอาเลยเอาเลยเอาเลย
จริง จริงต้องถามกันว่ายอมไหมเล่นถอยหลังอันนี้จั่วปั๊บแสดงว่ายอมโดยปริยายโอเคการแข่งต้องถามคู่ต่อสู้นะครับว่าใครยอมไหวหรือ
สวัสดีครับพี่
เข้าขึ้นเทคเปิดเจ็ด
เอาเลย
หยิบ อาร์ สี่
แต่ว่าเออให้กี่ใบ
หกเจ็ดเจ็ดฮะเจ็ดเจ็ด
โอ้ยตกใจเลยมึงหยิบเบิ้ลเมื่อกี้เนี่ย
ผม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 นับอยู่ผมนับอยู่
มึงหยิบเบิ้ลเมื่อกี้เนี่ยกับด้อง
ใช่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 
นะครับไปเบิ้ลชุดสุดท้ายหลับเลยนะมึงโกงเลยนะเอาแล้วเรียงวางไปเหรอ
ไม่เลิกอ่ะ
ใต้กองฮะ
เรียงใต้กล่องครับพี่
ขออันนี้กินค่าคอตัวนี้นะแล้วก็สายแตก
อ่า สเตะ
เทคใบนี้ถ้าตายโดยค่าคอชั้นหนึ่ง
โอเค โอ้ my god
กูขอช่องกลางให้ย้อนไหม
เอาดิ
อ่ะลงแค่นี้นะ
อะไรเนี่ยเล่มสองเหรอ
ผม แล้วก็บัดดี้กิฟ
โจโจ้เพิ่งเช็คมาไม่นานนะในลังมีป่ะไอในรถตู้มึงดูว่า
อ่าโอเค
เลิกจั่ว
มีของอะไรมั่งป่ะเนี่ยไปดูหรือยัง
โอเค
กูบอกเปิดรถตู้ดูเอาเทนดูนี่มีใครคอมเมนต์มาป่ะ
บัดดี้ชาร์จได้
นอกจากว่าทันไหมอะไรเนี่ยบัดดี้
ชาร์จหนึ่งเกตใช่ปะ
ชาร์จหนึ่ง gauge มี buddy อยู่
แล้วก็มีบัดดี้
น่ารัก
ใช่จริง
ฮะ
แล้วก็ฮิว
มีแค่นั้นแหละสองสองบรรทัด
ถูกไหม
ชาร์จชาร์จสองเพราะว่าถ้ามี
มีคนดูอีกคน
buddy อยู่อีกอีก
อ๋อเออว่ะ
gauge นึง
เมื่อกี้สิ
แล้วก็ฮิว
ตอนนี้
ถูกต้อง
โอเคตีละ
อืม move
นี่นี่แท็กข้างไหนเนี่ยตีมัน อ๋อครับบนมือขอโทษโทษหยอกหยอกหยอกแม่งเหมือนอะไรเหมือนแล้วแท็กเลยว่ะเหมือน
เปล่าก้าวก้าวมือ ตีกลาง
monster เลย
ตีเลือดแล้วก็ตีออบอด
ติ๊กติ๊กติ๊กอ่าเรียบร้อยครับเรียบร้อยตบมือกันหน่อยเร็ว
เอานี่ตีก็จบแล้ว
<laughs> เออว่ะ
เอาเทนมาไปนี่ก่อนเรียกก่อนเดี๋ยวไอ้เดี๋ยวบอกคนเล่นเก่งอ่ะ
มันก็มีผิดพลาดกันบ้าง
นี่เรียกอะไร
เออ
เรียกอะไร
เรียกว่าอะไรวะ
คีโมอ่ะ
เออคีโม
หยอกหยอกหยอกเฮ้ยแล้วมึงใส่ต่างหูข้างนี้มึงเจาะหรือว่า
คีโม หนีพี่หนี
หรือว่านี่โอนี่หันให้ให้กล้องมาสักกระเบิกดูหน่อยหนีบนะหนีบนะ
ไม่ไหว หนีไหม
อ่าหนึ่งอ่าเล่นจออ่ะ
ไม่มีไม่มี
หมายถึงข้างล่างไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มี
เด็กเรียบร้อยเด็กเรียบร้อยครับ
ครับ ครับ
ไปไงมันอาทิตย์หน้ามาไหม
น่าจะไม่มา
อ้าวทำไมอ่ะ
พระนครคีรีใช่ไหม
มาได้
โอ้โห
เออ
แค่นครคีรีกลัวด้วยเหรอ
เที่ยวเที่ยว
จอดรถข้างซอยตรงนู้น ตอนเย็นก็ไปจอดรถข้างซอยตอนกลางวันก็จอดได้
เนี่ยจอดทุกคืน
ก็อ๋อประชาสัมพันธ์หน่อยวันที่เท่าไหร่วะ
ยี่สิบเอ็ดครับ
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดถึงสองนะก็งานพระนครคีรีประจำจังหวัดแม่ขวัญนะร้านพี่เลย
อ่า
ใครอยู่จังหวัดไหนก็มาเที่ยวได้นะครับเอาละบ๊ายบายดีครับ
ครับบ๊ายบาย